ค่ะทุกคนพี่อิ๋งนะคะจากเพจ TOEIC วันเดียวจบนะคะ ข้อสอบข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบ TOEIC ค่ะ หลายครั้งนะคะที่ข้อสอบนะคะออกเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์เรามาดูเลยนะคะคำศัพท์ในข้อนี้คล้ายของจริงมากๆเลยค่ะ ข้อ A นะคะ distraction นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เสียสมาธินะคะหรือว่าสิ่งรบกวนแบบนี้นะคะ responsibilities อันนี้เจอแน่นอนค่ะในข้อสอบนะคะ แปลว่าความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ clarification นะคะก็คือการที่ทำให้เคลียร์นะคะทำให้ชัดเจนแบบนี้นะคะ deposit นะคะก็คือการฝากเงินก็ได้นะคะ หรือแปลว่าเงินมัดจำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในโจทย์เขาบอกว่า the new workstation dividers นะคะก็คือเหมือนกับที่กั้นนะคะที่กั้นของ workstation ก็คือที่กั้นของที่ทำงานอันใหม่นะคะ จะช่วยให้หลีกเลี่ยงจุดๆที่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ทำให้มั่นใจว่า bank tellers นะคะ ก็คือคนที่เป็นออยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะของธนาคารนะคะ เขาจะ stay focus นะคะ ก็คือยังแบบว่ายังโฟกัสกับงานได้ ดังนั้นอันนี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งที่ทำให้เสียสมาธินั่นเองนะคะ ตอบข้อ A ค่ะ อันนี้เป็นข้อสอบที่เป็นคำศัพท์เนาะ ดังนั้นจำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องรู้คำศัพท์นะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยจำเอาไปใช้เพิ่มคะแนนกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับการตะลุยโจทย์ข้อสอบนะคะ เกี่ยวกับการติวที่สั้นๆง่ายๆนะคะ แล้วทำกำไรได้สูงเนี่ยสามารถทักอิงเข้ามาได้เลยนะคะ ในคอนแทคข้างหลังค่ะ แล้วเราเจอกันค่ะ